แต่เรามายื่นเอกสารเพื่อแสดงความไม่เห็นด้วยต่อ ทูตอเมริกาโดยผ่านท่านผู้ว่าจังหวัดนนทบุรีก็ไม่อยากจะมีพฤติกรรมก้าวร้าว แล้วก็ฝากไปถึงทูตเลยว่า ถ้าเลยวันมหามงคลไปแล้วเนี่ย ถ้าไม่ปรับเปลี่ยนท่าทีเนี่ยท่านคงอยู่ประเทศไทยลำบากแล้วครับ และก็ไม่สมควรที่จะอยู่อีกต่อไปด้วย ขอเป็นตัวแทนพี่น้องชาวนนทบุรีเสรีนนท์คนรักในหลวงขอประณาม แล้วก็ตอบโต้พฤติกรรมของทูตสหรัฐคนนี้อย่างถึงที่สุดเลยนะครับ
ก้าวก่ายกิจการภายในของประเทศไทยอย่าง อย่างที่คนไทยรับไม่ได้นะครับ มาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่ง ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าควรจะละเมิดหรือไม่ละเมิด ในเมื่อท่านทูตท่านนี้มาพูดเช่นนี้ ก็ทำให้คนที่กล้าจะทำล่วงละเมิด ก็กล้าที่จะบอกว่าพึงจะกระทำได้ ซึ่งไม่ถูกต้อง ฉะนั้นเราในนามเสรีนนท์คน รักในหลวงเราก็เป็นตัวแทนคนนนท์แสดงพลังให้เห็นว่า จังหวัดนนทบุรีก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยการกระทำครั้งนี้ของท่านทูตเขานะครับ ชมรมเสรีนนท์คนรักในหลวง จึงขอออกแถลงการ เรื่องประณามการวิจารณ์กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพของไทย ของนายเกณฑ์ทาวเซนเดวีเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย เพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นหน้าที่ที่ต้องกระทำอยู่แล้ว